สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคอหวยนักเสี่ยงโชคทุกท่านครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมรับฟัง YouTube ช่องคนแชร์หวยครับ มื้อนี้วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับพี่น้องผม ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมสินำพาพี่น้องมาเบิ่งข้อมูลแนวทางตัวเลขมงคลประจำวัน ของแม่น้ำหนึ่งและก็ฮานอยของเจ๊ฟองเบียร์ครับพี่น้องผม ก่อนสินำพาพี่น้องไปเบิ่งข้อมูลแนวทางครับผมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำครับพี่น้องผม มาเริ่มต้นเบิ่งข้อมูลชุดนี้กันครับเป็นเลขมงคลประจำวันของแม่น้ำหนึ่งครับพี่น้องผมงวดประจำวันที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ในชุดนี้ครับแม่น้ำหนึ่งชอบเก้ากับหก ชอบมากเก้าครับพี่น้องผมชอบเก้ากับหกชอบมากเก้าเด้อพี่น้องเด้อวิ่งรูดเก้าก็ว่ากันไปครับ แล้วก็ชุดสองตัวครับเก้าหก เก้าสาม เก้าหนึ่ง หกสาม หกหนึ่ง สามหนึ่งครับพี่น้องผมชุดสามตัวอยู่แถวล่างครับเก้าหกสาม เก้าหกหนึ่ง เก้าสามหนึ่ง หกสามหนึ่ง แอดแม่น้ำหนึ่งครับเอา ขอบคุณข้อมูลจากกลุ่ม วี ไอ พี แม่น้ำหนึ่งครับพี่น้องผมชื่นชอบตรงกันบันทึกเซฟไว้จวดจาดครับนำภาพพี่น้องไปต่อที่ข้อมูลชุดนี้ครับเป็นฮานอยปกติบวก วี ไอ พี บวกดานั่งของแอดเจฟองเบียร์เด้อพี่น้องเด้องวดประจำวันที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับสำหรับในชุดนี้ครับเจ๊ฟองเบียร์ให้วิ่งรูดหนึ่งกับสองครับพี่น้องผมวิ่งรูดหนึ่งกับสองฟันหนึ่งครับเจาะสองตัวครับพี่น้องผม สองสี่ สองเจ็ด สองแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็เม็ดเดียวครับหนึ่งแปด ห้าแปดหนึ่ง หนึ่งแปด ห้าแปดหนึ่งครับเม็ดเดียวแอดเจ๊ฟองเบียร์ครับเอาขอบคุณข้อมูลจากเจ๊ฟองเบียร์กลุ่ม วี ไอ พี ครับพี่น้องผมชื่นชอบตรงกันครับบันทึกเซฟไว้เด้อพี่น้องเด้อฮานอยครับผม ขอให้พี่น้องโชคดีครับและขอบคุณข้อมูลทั้งสองเกจิสองอาจารย์ครับ แม่น้ำหนึ่งเจ๊ฟองเบียร์ขอให้พี่น้องร่ำรวยเงินทองครับผมอยู่ดีมีแห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ